สวัสดีค่ะ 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 พี่สาว ใจดีสบายดีไหม อ่าสวัสดีค่ะทุกคน พร สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ จากสถานการณ์ที่ จากสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ ที่ ไวรัสโคโรนาระบาดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาสื่อถึงประชาชนนะคะที่ อยู่ตาม ชนบทบ้านนอกเรานะคะ ให้ช่วยกันเฝ้าระวังนะคะ ป้องกันตนเองอันดับแรก การป้องกันที่ดีที่สุดคือการป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ ทีมอสมนะคะ ก็จะไปเคาะบ้านนะคะ อสม จะมีกิจกรรมอสมเคาะบ้านต้านโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่สองมีนา เป็นต้นไปนะคะ อสมจะเคาะบ้านทุกหลังคาเรือนนะคะ ทุกหลังคาเรือนที่ ที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะ ส่วนมากอสมหนึ่ง หนึ่งคนก็จะรับผิดชอบประมาณ สิบถึงสิบห้า หลังคาเรือนนะคะ ด้วยสโลแกน กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ สวมแมส สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ ออกกำลังกายนะคะ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ การที่เราล้างมือที่ถูกวิธี กินอาหารที่ร้อนปรุงสุกใหม่นะคะ แล้วก็คนอีสานเราโดยปกติก็ไม่ไม่ค่อยชอบใช้ช้อนกลางนะคะ ถ้า เพิ่มการใช้ช้อนกลางมากขึ้นก็จะทำให้ลดโอกาสการติดเชื้อหรือแพร่กระจายเชื้อได้นะคะ ล้างมือล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ ล้างมืออย่างน้อยให้ได้ยี่สิบวินาทีขึ้นไปนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ สมใจ ฮัลโหล สมใจตินจินดา สบายดีไหมคะเพื่อน ทีนี้ การคัดกรองของอสมนี่นะคะก็ หลังจาก เคาะประตูบ้านให้สโลแกนให้ความรู้กับประชาชนแล้วถ้าพบคนในหมู่บ้านในหลังคาเรือนนั้นมีอาการผิดปกตินะคะ ก็จะต้องรายงานเจ้าหน้าที่นะคะอย่างเช่นอาการไข้ไอจามมีน้ำมูกเจ็บคอนะคะ หรือถ้าคนนั้นมาจากประเทศสุ่มเสี่ยงเก้าประเทศนะคะ มีประเทศไหนบ้าง จีนมาเก๊าไต้หวันฮ่องกง อิหร่านอิตาลี เกาหลีใต้ ญี่ปุ่นสิงคโปร์นะคะ ซึ่ง เป็นประเทศสุ่มเสี่ยงนะคะถ้ามาจากประเทศเหล่านั้นเราก็ให้ความรู้เขาแนะนำเขานะคะในการที่ ให้สังเกตอาการ ตัวเองสิบสี่วันหรือ ลดการไปในที่ชุมชนนะคะถ้าหากไปในที่ชุมชนเรามีความจำเป็นต้องไปก็ควรจะสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่งหน้ากากอนามัยตอนนี้ ก็ หายากมากนะคะแนะนำให้ทำเองได้นะคะ ประหยัดด้วยนะคะ ต่อนะคะหลังจากอสมไปคัดกรองกลุ่มผิดปกติส่งต่อรายงานเจ้าหน้าที่แล้วก็ ติดตามเยี่ยมอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ และก็ลงบันทึกในแอปอสมออนไลน์นะคะซึ่งอสมทุกคนก็จะรู้นะคะแล้วกรณีคนปกติทำอย่างไรนะคะคนปกติก็ เฝ้าระวังร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะคะไม่ไปอยู่ในที่ ชุมชนแออัดหรือที่มีคนมารวมกลุ่มกันมากๆนะคะแล้วก็เมื่อจำเป็นออกนอกบ้านก็ควรจะ ใช้หน้ากากอนามัยและใช้อย่างถูกวิธีนะคะ วันนี้ก็มา พูดคุยสั้นๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะยุพาสบายดีไหม จบแล้ว น้องหมี เราพูดเรื่องอสมเคาะประตูบ้านต้านโควิด สองพันสิบเก้า ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะ